สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับผ้าพลามาสอนหวก ล่าบักถือคู่มาพี่ ฝนก็มาแล้วพี่น้องฝนแหลมาแล้วพุ่น น้องอันนี้เคยมาสอนแล้วเทื่อนึงเพราะว่าตอนนั้นมันยังโตน้อยอยู่บาดนี้มันโตใหญ่ละสิพากันมาสอนอีกพี่น้องครับ <coughs> พอดก็จะบ่ปลูกมันเลยปีนี้เนาะ
ถืองัวได้พ่อเดินนั่น จงไปเอาหยา
มาพี่น้องครับมาเลาะ หาสอนหวกกับท่านพระลาเพิ่นแบกแยงเลาะเลยเด้ ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้าน
เอาแต่เอาแต่คำ
สอนหวกสอนหวก
หาได้เพชรโลด
เฮ้ย
เอาแต่คำ
ตัวแต่คำฝนมันไปทั้งพุ่นหรือมาหาเฮาเนาะ ตกแล้วได้ว่าหันพี่น้องฝนตกแล้วว่าหัน มามาดูกันส่วนหวกวันนี้สิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้มาเบิ่งกันพี่น้องเฮา แล้วสิลงกับพระลา คนถือขู่อยู่พุ่นให้เพิ่นถ่ายคลิปให้ วันได้คลิปแล้ววันเด้อ มาพี่น้องมามันมัน ถือไปจังสี่บาทนี่ น้ำยังได้คือหลายแต่ ปาดฝนตกว่าหันพี่น้อง มึงดูล่ะ เขาสิสอนจะได้ลูกพี่
มันจะไม่ปีนบ่
บ่อยบ่มีนะหาบ่เนาะ
น้องฟังกู
น้องนี่บ่มีปีนนี่ปาดน้ำคือหลายแต่บัดเขาสิสอนได้บ่นี่
ได้
ไปแต่ถือบ่
โอ้ย
เอา
ของเงียบดี
ถ่ายข่อยเด้อเจ้า ถือต่อเลยนี่ถ่ายแล้วล่ะ เออ เอาเกือบบดลงน้ำมันบ่แม่นแนวแล้วเนาะ
ได้รถยังขอบ ไม่สีลงวัดส่งบ่
บ่แล้วสิถอดส่งเด้อนี่ บ่ใส่บ่ได้เลยบ่ใส่มันก็เหยียบน้ำเลยเว้ยเนาะ
โอ้ยจะให้จังสีเนาะ
อืม กูสภาพเลยละอ้วนส่งกูบ้าง
ถึงแล้ว
เออแม่มึงเหยียบน้ำอีหลีนั่นเห็นบ่
ไม่เขาจะซื้อ
มาแล้วตัว มึงใส่ขึ้นมึงเอาเกลือบูดนี่ ใส่เกลือบูดเลย
เอาจำน้ำไว้ก่อน
สิได้งมหาเกิบบูทอีกแล้วบาด
แม่นบ่เว้ย
อะไรขอบก่อนเนาะเมื่อคืนมองเก้าด้วยแต่วันนั้น
มาหาอยู่นี่ก่อนเด้อ
เมื่อยแต่ได้ย่างขอบเลยเมื่อคืนลงกลางได้ บืนบ่บืนวางได้
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันลงมาน้ำมันก็ถอดรถแล้วเว้ย
พอแล้ว
แต่เทิงมันมีน้ำมันสิ
เจ้าของลงเลิกดีกว่าเจ้าของนะ
ไปลงไปเลย
ก็มันมันจะสิบ่ได้ปืน
ลงไปเลยลงไปเลย
มันด่าจะขู่แน่แม่
ให้แม่งด่าเมื่อตามเจียวเนาะ ตากล้องคอยถ่ายอยู่บนละ จะป้าลูกพี่จะป้าคอยอยู่บนไปตั้งเจ้า อู้น้ำคือหลายแต่ว่า
ยามแรกมันบกบ่มันนี่บ่ตุ้ย ยามแรกมันบกอยู่บ่ ถ้าบ่บกยัน
บกแล้วยามยามแรงบกเลย
จะบกมันสุกกัน
มันมีน้ำนะยามแรง เขาบ่ใส่ต้นไม้ได้ห้างแตนด้วย ตีไปทั้งตีสีไป
เขาไม่ได้กินเฮามุดน้ำปุ่มแล้วก็แล้ว
ห้วย ห้างแตนแล้วไปหอดพ่อเจ้า เป็นพี่ปะอ้วนมาพี่อ้วน
แต่ว่าผิดตุ้ย
เอาพี่อ้วนพี่เอากระปูมานำ แฟนดีมั้ง
นี่เด้อ มันกวางมัน
เอา
โอ้
อุ้ยเนี่ยข้าวสาร โอ้ยบอกถือกล่องกันดิ
ใช่เลย
ไว้จีบอยู่ ไล่ตาไปเลยพี่น้องเอ้ยมาถือกล่องกันดิ ถือกล่องเบิดไปทั้งฝ่าบุญ
เอาไปให้ผู้เฒ่าเลือกหรือเป็นยังไง
กระบางสั่นละ เอามามางาใหม่ออกนะ
เป็นไงดิ
ผู้ถือกล่องผู้เบิ่งกล่องไว้เบิ่งแต่ขาเจ้าของ มันเลยเบิดขึ้นฟ้า เอาพอได้อยู่ดอกน้องวัน
อืม
ได้แล้วแม่งด่า
บ่มี
เอาล่างนะ
ไปได้สีเหลืองๆนี่แหละ
ล่างแน่ล่างแน่ โอ้แม่งข้าวสารแน่นอนแน่นอนเอาส่วนเลย
เฮ็ดจังได๋เขาจังสิ
เอาคูมาคูมา
มันจังสิบ่บี
เอาน้ำใส่นั่นตัว
แม่นบ่
เอาให้พวกเราเมื่อเลือกแม่ข้าวสาร
จังไดเนาะ
ใส่อีกนะเออ ไปไปถามทางคุณด้วยบัดนี่ อ่าพี่น้องมึงนั่นก็กูได้ยังไงโอ้ตาย
สิลงเลิกหรืออยู่ตื้น
กล้องกูแล้วปีนขวบปีนไงไปเลยสิไล่ตา
สิลงเลิกหรือสิลงตื้น
โอ้เกือบพากองปีน
ไปเลยลงไปทางเก่าละ งานไปที่ไกลนะ ขึ้นมองนี่ละเจียนี่ละเด้อ ขึ้นล่องขึ้นสันๆดู ขึ้นยาวไหลมันออกเบิดบ่เมื่อไรบุญ
น้ำมัน
พี่พี่พี่แม่งยาวๆอยู่
น้ำ น้ำมันบานปัง ออกไปหาเหรียญน้ำปลาแล้ว
ไปเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าสิออกไปอีกเลย แม่งเงาโพดวะ
เออนี่มันยาวได้ดิ
โอ้ถือกี่ตุ่มแล้วเรียวนี่ ถือกี่ตุ่มแล้วพี่น้อง
นักล่ะ
นักอึ้งตึงเลย ถือกี่ตุ่มก็ถือควันใหม่วะ
บ่ได้อยู่ดิ
เอามาแกงใส่น้องไปสมแล้วแม่ข้าวสารนี่
ได้แมงดาหน่อยนะกอดมันไปสู่อารมณ์เล่นนะ
เอา เอา โอ้ยของงานเลยฮะมึงเอ้ย
เฮ้ย
นี่เด้ได้แล้วแมงดาตัวนึง เห็นบ่อ้วนนั่น
มันตาบอดมันไม่ได้
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนเออ ฮึบ เออสมใจบัลล่าเลยว่าได้แมงดาใส่แล้วเซลกล้องไหนที่ เซลกล้องแน่เออ ได้เจ้าของแล้ว
คิวบ่ล่ะ
เคาะลงในแม่งอันนี้นี่ มันสิบินหนีไปเด้อโอ้สิกัดได้บ่
บ่ดมเบิ่งมันคิวอยู่บ่
ได้เจ้าของแล้ว เอาเอาเอา ได้เจ้าของแล้วพะล่าได้เจ้าของแล้วเอาลูกน้ำเลย พลาได้เจ้าของแล้วพลาได้แมงดาแล้วโอ้แม่ข้าวสารงามไปเอาใส่ไปเลยใส่น้ำไปเลยกว่ามันจังสิบ่ออกเนาะ
ใส่แล้ว ปีนคือเก่านะ
น่ะ
พยายามขวหนึ่งเด้อ
เอาฟองใดเข้าวัดเข้ากลางบ่
เอากลางเราเบิด
ไป
กลางม้วนครับ
เอาพ่อก่อนก็ได้อ้วนโทรศัพท์แบตสิเบิดแม่ข้าวสารพี่น่ะเออแม่ข้าวสารเอามาคู่มาใส่ <laughs> ออกนี้มาแล้วพี่น้องเอาเอาฝนมาแล้ว
เต็มคุอยู่
ปุ้ย
น้ำ
น้ำเออมาสอนหวกว่าได้หวกหรอกได้แต่แม่งข้าวสารสิไปแกงส่วนเอาไม่สมมันซ่าเพิ่นมากหลายเพิ่นว่าพระลาว่าเอาโอเคเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละได้ฝนสิมาแล้วเล่นน้ำแล้วพี่น้องฝนฝนบุ้ยแหล่มาแล้วพี่น้องรถก่อยสิค่าลมบ่ดิไปะโอเคสรุปยอดนี่แหละครับพี่น้อง
เกิดเกิดเจ้าเนี่ยพอดี
แม่งข้าวสารได้แมงดาตัวนึงครับนะฟูกลางอยู่นั่นหัวก็ได้บ่หลายดอกส่วนมากก็เป็นแมงข้าวสารเอาเมื่อแกงใส่หน่อไม้สมมื้อแรงไปจวดเอาเก็บฝนมาแล้วไปกลับบ้านฝนไหม
ลักษณะแนวนี้
ไป
ถ้าเป็นตะกี้น่ะมาแบบหนึ่ง
ขึ้นขึ้น พอแล้วพอแล้วพี่น้องเอาละซ้ำนี่สรุปยอดแล้วบัตรสุดท้ายว่างั้นงานเติบอยู่
บานฟัง
น้ำมันไหลมันเลยบ่คอยหมานหวกได้แต่แม่งอันได้แต่แม่งข้าวสาร
โอเคแล้วบ่ได้ฉีดยา
นี่น้องบอกใหญ่เลย
ได้แปลได้ของตัว
ปุ๊บกระแบก
ไปฝนมาแล้ว
ขึ้นเฮ้ยเลย
<laughs>
แล่ได้แล่
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเมื่อเมื่อ
โอ้ยไม่เฮ็ดมาพี่
มาเด้อมาเด้อ
บ่มีเงินทุดนั่นนะเว้ยบ่มีเงินต่อเขาโอ้เฉพาะไอ้สองว่ามันไก่โอ้ตาว่ามันไก่เขามาบ่ได้เนาะมันก็แบกเอา
เมื่อเพิ่นเอาเขามาฮอดที่รถ
เออปกติเขามาได้อยู่ดอก
มาตัดก็บ่เกิดก็บ่